คลิปนี้นะคะอังจะมารีวิวและแชร์ประสบการณ์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ทุกคนทราบกันฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะก็เป็นแอสตราเหมือนกับคุณพ่อเลยที่สถานีกลางบางซื่อนะคะวันนี้นะคะก็อังจะมีวิธีการเตรียมพร้อมนะคะก่อนรับวัคซีนให้ทุกคนได้ทราบกันด้วยนะคะอังก็คือได้เก็บภาพบรรยากาศบางส่วนมาฝากทุกคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ Channel AngIndyDiary ฝากทุกคนกด subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์มาพูดคุยกับอังได้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่ทุกคนจะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปที่อังกำลังจะทำค่ะขอบพระคุณนะคะทุก subscribe ไลค์คอมเมนต์นะคะให้กับช่อง AngIndyDiary มากๆนะคะจะพยายามมาอัปเดตคลิปให้ได้บ่อยมากยิ่งขึ้นนะช่วงนี้ก็จะค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะคะก็พยายามจะแบ่งเวลามาอัปเดตคลิปให้เพื่อนๆนะคะได้ชมกันบ่อยๆค่ะคลิปนี้นะคะอังจะมารีวิวและแชร์ประสบการณ์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ทุกคนทราบกันนะคะ ที่ผ่านมานะคะอังได้ทำการจองลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับคุณพ่อนะคะโดยการใช้เบอร์โทรของตัวเองนะคะจองผ่านเว็บไซต์ของบริษัทโทรคมนาคมแห่ง วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะเวลาบ่ายสามค่ะไปฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อนะคะเนื่องจากว่าคุณพ่อนะคะอายุ หกสิบเจ็ด ปีแล้วบวกกับว่ามีโรคประจำตัวหลายโรคเลยค่ะได้มีการนะคะพาคุณพ่อนะคะไปฉีดวัคซีนเป็นการฉีดวัคซีนเข็มแรกนะพ่อเป็นคนแรกของบ้านเลยค่ะที่ได้ฉีดบวกกับว่าอังนะคะเป็นผู้ติดตามก็ได้ฉีดด้วยค่ะก็เป็นแอสตราเหมือนกับคุณพ่อเลยค่ะผู้สูงอายุนะคะหกสิบปีขึ้นไปผู้ติดตามนะคะของผู้สูงอายุนะคะได้รับวัคซีนด้วยค่ะแค่เพียงหนึ่งคนนะคะ วันนี้นะคะก็อังจะมีวิธีการเตรียมพร้อมนะคะ ก่อนรับวัคซีนให้ทุกคนได้ทราบกันด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คืองดชากาแฟเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน แล้วก็แอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ ก็งดก่อนไปฉีดวัคซีนนะคะ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วันนะ เพราะว่าการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะ ก็จะทำให้เกิดภาวะขาดน้ำได้ หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ ทั้งก่อนและหลังฉีดนะคะ สองนะคะ ก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ก่อนวันไปนะคะ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วัน แล้วก็หลังจากที่รับวัคซีนแล้วค่ะ ก็ หนึ่งถึงสอง วันเช่นกัน เพื่อที่ทำให้ร่างกายนะคะ จะได้สร้างภูมิคุ้มกันได้อย่างเต็มที่นะคะ ข้อที่สามนะคะ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักนะคะ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ทั้งก่อนและหลังฉีดนะคะ ทุกคน หลีกเลี่ยงใช้แขนนะคะ ฝั่งที่เราฉีดวัคซีน เพราะว่ามันจะทำให้เกิดอาการผลข้างเคียง ทำให้เกิดอาการปวดมากยิ่งขึ้น ข้อที่สี่ก็คือดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ ทุกคนอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า ถึงสอง หรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ ก็คือก่อนวันไปนะคะ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ แล้วก็ระหว่างที่ฉีดวัคซีน แล้วก็หลังรับวัคซีนนะคะ คือพยายามจิบน้ำให้บ่อยๆนะคะ ทุกคน ให้ช่วยลดผลข้างเคียงนะคะ จากการฉีดวัคซีนได้นะคะ เต็มที่ ข้อที่ห้านะคะสำคัญประชาชนและ คิว อาร์ Code นะคะ ที่ทำการจองฉีดวัคซีนไว้กับเรานะคะ ต้องเผื่อเวลาในการเดินทาง ต้องไปถึงสถานที่ฉีดนะคะ ก่อนเวลานัดหมายนะคะ อย่างน้อย สามสิบ เผื่อเวลาเดินทางให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะ อังก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบนะ ก็คือได้เก็บภาพบรรยากาศบางส่วนมาฝากทุกคนด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ อังก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เตรียมออกเดินทางไปยังสสถานีกลางบางซื่อนะคะ โดยเดินทางนะคะเป็นรถเมล์นะคะ แล้วก็ต่อไปยังที่ เอ็ม อาร์ ที หลักสองนะคะ ไปเปลี่ยนสถานีที่ท่าพระนะคะ แล้วก็ไปลงสถานี เอ็ม อาร์ ที เตาปูนกันนะคะ ทุกคนจะไปต่อรถ shuttle bus นะคะ เพื่อเข้าไปยังที่สถานีกลางบางซื่อกันนะคะ ตอนนี้ก็คือเวลา เก้าโมงนะคะ ทุกคนเตรียมออกเดินทางก่อนนะคะ ทุกคนไปกันค่ะ
วันนี้นะคะพาพ่อมาฉีดวัคซีนนะคะหล่อไหมคะ พามานั่ง เอ็ม อาร์ ทีครั้งแรกเลยนะเนี่ย ตื่นเต้นไหมไปฉีดวัคซีน เงียบเงียบไม่พูดเขินกล้อง ตอนนี้อยู่ที่สถานีเตาปูนแล้วนะคะทุกคน กำลังจะลงไปที่ทางออกหนึ่งนะคะ ไปรอ shuttle bus กัน ตอนนี้นะคะก็รอ shuttle bus นะคะ ไปที่สถานีกลางบางซื่อนะคะทุกคน ก็นั่งรอรถอยู่นะคะ รถมาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่บน shuttle bus นะคะ ที่สถานี เอ็ม อาร์ ที สถานีเตาปูนนะคะ ก็เดี๋ยว เตรียมไปลงที่สถานีกลางบางซื่อนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเตรียมไปลงทะเบียนที่นั่นกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะมาถึงที่จุดลงทะเบียนนะคะ ตอนนี้อังก็ต้องไปรอที่จุดลงทะเบียนประตูสองนะคะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่จุดลงทะเบียนนะคะกรอกแบบฟอร์มยินยอมนะคะ ก็จะเป็นแบบในตัวอย่างนี้นี่ค่ะ ก็จะมีใบของคุณพ่อนะคะ ใบแรกแล้วก็เป็นใบของอังนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเตรียมไปวัดความดันกันค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ เข้าไป ลงทะเบียนยินยอมนะเมื่อกี้พาคุณพ่อไปพบหมอนะคะ ตรงนี้ก็มาจุดที่สองลงทะเบียนยินยอมนะคะ เพื่อเตรียมเข้าไปรอฉีดนะคะ ทุกคน ลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะทุกคน อายุหกสิบปีอยู่ช่องทางนี้นะคะ ทุกคน ไม่เจ็บมากนะ เอเสร็จแล้ว ขอบคุณนะคะ ค่ะอยู่ที่จุดสังเกตอาการนะคะ ตอนนี้ ก็ได้ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะคุณพ่อ
ไม่เจ็บ
เจ็บไหมพ่อ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยเนาะ
หนึ่งวันกัดเลยนะ
ใช่ นิดเดียวเองอะไวมากอะไม่ถึงสองนาทีเลยอะแป๊บเดียวเลยอะเดี๋ยวรอสังเกตอาการดูก่อนนะคะทุกคนตอนนี้ก็มันรู้สึกตึงๆตรงที่ฉีด
เหมือนมดกัดหน่อย
ก็ยังไม่มีอาการอะไรเป็นพิเศษนะคะ มีแค่ง่วงอะค่ะ น่าจะตื่นเช้า
พอไม่ตื่นเลย
เป็นไงบ้างพ่อ โอเคนะ
ก็สดชื่น
พ่อแบบสบายมาก นี่ก็ยังชิลๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวสังเกตอาการถึงประมาณเที่ยง เที่ยงสามสิบเจ็ดนะคะ ของอังก็เที่ยงสามสิบเก้าก็
พอจะ พอจะถึงเวลาหายแล้วยังไม่กินเลย
เดี๋ยว ก็จะได้ออกไปกินแล้วค่ะทุกคน
ผ่านแล้ว
ตอนนี้นะคะ พ่อสังเกตอาการครบแล้วนะคะ ไม่เป็นไรเลย ตอนนี้เหลืออีกสองนาทีนะคะทุกคน
คิว อาร์ Code
เหลืออีกสองนาทีเท่านั้น
หรือแอปหมอพร้อม
ตอนนี้ก็มีอาการ
อันนี้หิว
จะ
ต
อย่างเดียว
มีการอัปเดตข้อึมูลการฉีดวัคซีน
งๆนะคะ
หิวอย่างเดียว
ในวันถัดไป
พ่อบอกว่าหิวมากเลยเพราะว่าฉีดตอนเที่ยงพอดีอะไรเงี้ย
และแสดง ติดตามอาการหนึ่งวันเจ็ดวันและ สามสิบวัน
ตอนนี้ก็อังก็มีแค่อาการตึงๆที่ฉีดอะค่ะ
เมื่อลุกออกจากที่นั่ง
ก็ไม่มีอาการอะไรมากเลย
รบกวนสำรวจสัมภาระ
แค่หิวเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเที่ยง
โอเค ทานข้าวแล้ว
เรียนผู้รับบริการ
แหมพ่อนี่รีบเขาดาวน์มากโอเคค่ะ
ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ จะมีรถสองสาย
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน
รถปรับอากาศสายที่หนึ่ง
เจอกันที่บ้านนะคะ
ให้บริการจากจุดประตูทางออก
Two hours later.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อังก็ได้เดินทางมาถึงที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเวลาที่บ้านประมาณบ่ายสามนะคะ ได้ฉีดเข็มแรกนะคะเป็น AstraZeneca นะคะทุกคน ฉีดตอนเที่ยงเก้านาที แล้วก็เดี๋ยวจะนัดเข็มที่สองในวันที่เจ็ดตุลาคมนะคะ เวลาเที่ยงเหมือนกันเลยค่ะ อัปเดตอาการนะคะตอนนี้นะคะ อังก็รู้สึก แค่ปวดปวดตึงๆนะคะ ที่แขนด้านซ้ายนะคะ ที่ไปฉีดมา อาการโดยมีแค่อาการรู้สึกหิว เพราะว่าฉีดตอนเที่ยงอะไม่ได้กินข้าวเที่ยงค่ะทุกคน ส่วนของคุณพ่อนะคะ ก็ปกติดีนะคะ ก็ไม่ไม่มีอาการเลยอะค่ะ เดี๋ยวก็จะรอดูอีกทีนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็กินยาไทลีนอลนะคะ ดักไปแล้วนะคะ หนึ่งเม็ดตอนเวลาบ่ายสามนะคะ ผ่านไปสามชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มีอาการอะไรน่าห่วงนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนไว้จะมาอัปเดตอาการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเกือบห้าทุ่มนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศา อาการก็คือยังปวดตึงบริเวณแขนซ้ายนะคะ ที่ฉีดวัคซีนมา แล้วก็รู้สึกหนาวหนาวมีอาการเหมือนเป็นไข้ตัวรุมๆ รู้สึกเพลียๆ เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ไว้จะมาอัปเดตอาการให้ทุกคนทราบอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็น เวลาเกือบ สิบเอ็ดโมงนะคะ วันที่ สิบหก กรกฎาคม จากเมื่อคืนก็คือไข้กลับมาที่ สามสิบแปด สามสิบแปด กว่าๆนะคะ แล้วก็ เช้ามามันก็ดีขึ้นมาแล้ว แล้วทีเนี้ยพอ นั่งทำงานไปสักพัก ไข้ก็กลับมาค่ะ อยู่ที่สาม สามสิบเจ็ด เกือบ สามสิบแปด อัดยาไทเลนอลเพิ่มมาอีกเม็ดหนึ่งนะคะ นี่ขนาดแบบกิน ทุกสี่ชั่วโมง หนักหัวแบบปวด ร้าวไปทั้งร่างกายเลย เมื่อคืนก็คือไข้ขึ้นจนเช้ามาดีขึ้น แล้วก็นี่ก็ไข้กลับมาอีกรอบค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะคะทุกคน ไว้จะมาอัปเดตอาการใหม่ให้ทราบอีกครั้งค่ะ วันนี้ก็คือวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คืออังนะคะจะมาสรุปอัปเดต อาการคือหลังจากที่ฉีดตอนเที่ยงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ตั้งแต่ได้ฉีดแล้ว แล้วก็จนถึงตอนนี้ที่นั่งสังเกตอาการนะคะ ฉีดวัคซีน สามสิบ นาทีกับคุณพ่ออังมีแค่อาการตึงๆบริเวณแขนที่ฉีดนะคะแล้วก็คุณพ่อก็ไม่มีอาการอะไรค่ะ ไม่ปวดอะไรเลย วันพอหลังจากกลับมาจากที่บ้านนะคะ ช่วงเวลาบ่ายสาม ก็มีอาการ ปวดตึงๆ ตอนชั่วโมงที่หกนะคะ วันที่ สิบห้า ก็คือมีอาการตึงๆ รู้สึกง่วงเพลียนะคะ พอถึงชั่วโมงที่เก้านะคะ ตอนประมาณสี่ทุ่มสิบห้าได้ค่ะ ก็ รู้สึกอ่าหนาวสั่นนะคะแบบมีอาการเมื่อยล้าที่ตัวแล้วก็ปวดแขนมากยิ่งขึ้นนะคะ วัดอุณหภูมิแล้วก็อยู่ประมาณ สามสิบหกจุดหก ได้ นะคะ แล้วก็แปะเจล แปะเจลลดไข้ไปด้วยค่ะ พอครบ เจ็ด ชั่วโมงนะคะ ตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่งค่ะทุกคน คือตอนนั้นตื่นขึ้นมา แบบ ไข้ขึ้นเลยค่ะ แบบหนาวสั่นปวดแขนแล้วก็คือแบบ มัน ปวดหัวด้วย ตอนนั้นวัดไข้อะค่ะ อยู่ที่ สามสิบแปดจุดหก องศา คือกินยาไทลินอลค่ะ ลดไข้ไปอีกหนึ่งเม็ดอะค่ะทุกคน ถึงเช้าวันศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ประมาณหก เกือบเกือบหกโมงอะค่ะ กินยา แก้ปวดลดไข้นะคะ ของไทลินอลเพิ่มไปอีกหนึ่งเม็ดด้วยค่ะจนมาถึงตอน สิบโมงสี่สิบอะ คือมีอาการนะคะ ปวดบริเวณที่ฉีดนะคะ มีอาการไข้ขึ้นตัวร้อน คือช่วงประมาณบ่ายสามครึ่งกับสี่โมงเย็นนะคะ ก็ตื่นมากินยาลดไข้นะคะ อีกหนึ่งเม็ดช่วงสี่ทุ่มครึ่งนะคะอ่าก็ไข้ลดแล้วค่ะ คือรู้สึกดีขึ้นนะคะ แต่ว่าอาการที่ตามมาปวดมากอ่าอุณหภูมิก็ปกติดี วันนี้นะคะ ก็คือวันอาทิตย์ที่สิบแปดนะคะ ก็มีแค่อาการปวดตึงที่แขนอยู่ค่ะทุกคนค่ะ ส่วนคุณพ่อไม่มีอาการพอวันวันสองวันหลังอะค่ะ ก็แค่ปวดบริเวณที่ฉีดค่ะ เป็นอาการสำหรับบุคคลที่อายุน้อยแล้ว อาการเหล่านี้ค่ะ จะเป็นอาการผลข้างเคียงเบื้องต้นนะคะ ไม่ได้รุนแรงนะคะ ทุกคนสามารถดูแลตัวเองได้ เวลาเราจะไปฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือเตรียมไว้เลยค่ะ ยาพารานะคะ เราต้องเตรียมไว้ทานทุกสี่ถึงหรือว่าหกชั่วโมงนะคะ ทุกคนจนกว่าไข้จะลดนะคะ แล้วก็เจลลดไข้หรือว่าผ้านะคะ เอาไว้เช็ดตัวนะคะ เวลาเราไข้ขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะ พยายามดื่มน้ำให้ได้เยอะๆค่ะ โดยความรู้สึกส่วนตัวคือรู้สึกว่าพอกินน้ำเยอะๆเข้าอะค่ะ มันจะช่วยเหมือนระบาย รู้สึกไข้อะลดลดลงง่ายขึ้นนะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็กำลังตัดสินใจที่จะไปฉีดวัคซีนนะคะ ถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง AngIndyDiary ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย